วิ อย่างนี้สวย ขออากาศอีกสักที อย่าตายนะ ขอร้องโอเคโอเค อย่างนี้เลือดมันไม่รีได้อ้าว อะไรวะคนดูผมไม่เซียนจับโปเกมอนเลย โอ้ จบเลยทุกคน ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในช่อง GPF TH นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Cobblemon นะครับผมทุกคน ก็วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเราก็มาเปลี่ยน mod Minecraft เล่นกันนะครับผมแต่ว่าก็เป็นโปเกมอนเหมือนเดิมนะครับผมแต่อันนี้มันก็น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะกว่า ตรงนั้นไฟไหม้รุนแรงเลยทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวเราเข้ามาสำรวจแล้วกันหมู่บ้านนะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวเราหาตัดไม้ก่อน โอ้โห ต้นนี้มีผึ้งด้วย เราจะโดนผึ้งต่อยไหมฮะ ตรงนั้นก็หมู่บ้านแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านตรงนู้นก่อนแล้วกันอู้ ว้าว โอ้ทำอย่างลึกเลย เฮ้ย เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเราเลือกโปเกมอนก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมลืมเลือกโปเกมอนเลยนะครับผม โอเค เราตัวไหนดี ตัวนี้ไหม เต่า ไม่เอาอะ เอาตัวไหนดีครับทุกคน ทุกคนว่าตัวไหนน่าเล่นบ้าง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอาไอ้กบปะ ผมว่ากบก็น่าเล่นอยู่นะ โอเค เอากบมาแล้วกัน แล้วได้อะไรอะโปเกเด็กใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นโปเกเด็กนะครับผมทุกคน แล้วก็มีสมุดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้นะ คือสมุดอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น achievement อะไรต่างๆนะครับผมทุกคน ไหน ออกมาหน่อยดิ ฮิโตใครเนี่ยไม่ใช่ฮิโตเงี้ยนี่หว่าไอ้นี่มันชื่อฟอกโกะ เออ นี่ไง อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะทุกคน โอเค เข้ามาหน่อยดิ โอเค สวยจัด อันนี้เป็นต้นไอ้นี่ใช่ไหม ต้นที่ลูกทำ Master Ball ใช่ไหม ใช่นะครับผมทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับ ผมเรียกชื่อมันถูกไหมเนี่ย มันชื่อฟอกโกะใช่ไหม โอเค เก็บหน่อยดิ อ้าว เก็บไม่ได้ อ๋อ นี่ลูกยังไม่โต โอเค ประมาณนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านกัน หมู่บ้านมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราฆ่าแกะก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน เพราะว่าเราต้องคราฟเตียงนอนนะ ตอนกลางคืนมันมีผีด้วยนะครับผมทุกคน นี่ ตีไปตีไป ไอ้ฟอกโกะมันก็จะช่วยเราตีด้วยนะทุกคน นี่ไงมันช่วยเราตี เอ้าแต่ทำไม เอ้าตีแล้วไม่ได้อะไรเลย อ๋อได้อยู่นี่นี่นี่ นี่ไง โอเคได้อยู่ ผมนึกว่าไม่ได้อะไรเลย ผมนึกว่ามันหายไปหมดเลยของอะไรต่างๆ มีอะไรไหมไม่มีอะไรหรอก โอเค เราไม่เน้นโดนะครับ เน้นมาสำรวจเฉยๆนะครับผมทุกคน โอเค แต่ถ้ามี เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ถ้ามีอะไรโดได้ก็โดนะครับผม ทำไมมันโหดจังว่ามันมาตีผมเลยวะคนดู นี่ไงเจอฟอกโกหน่อยไหม เจอฟอกโกหน่อยไหม เจอฟอกโกหน่อยไหม อ้าวเรียบร้อย โอเคทุกคนไปสำรวจต่อ กลางหมู่บ้านมีระฆังโอเค อุ้ยมีโกเลมด้วยว่ะคนดู เราอยากได้เหล็กเราสามารถฆ่าได้แห่หยอก โอเคไม่มีอะไรหรอกทุกคนหมู่บ้านไป เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันดีกว่านะครับผมทุกคนเพื่อทำที่อยู่อาศัยเราสักหน่อยนะครับผมไม่ใช่ที่อยู่อาศัยหรอกแบบทำแบบเป็นที่เอาไว้ปลูก Master Ball เอาไว้ craft Master Ball อะไรต่างๆนะครับผมทุกคนตอนเริ่มต้นนะเดี๋ยวท้ายเกมเราก็จะไปหาสำรวจอะไรต่างๆนะครับผมทุกคน โอเค ตัดไปเลยนะครับผม เอาไม้มา แล้วก็โต๊ะครับ โอเค เราได้มาแล้วโต๊ะครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงไหนดีทุกคน เราหาทำเลก่อนละกันนะครับผม อยู่ตรงไหนดีวะ ตรงที่โล่งๆก็มีนะแต่เราไม่ชอบนะ โอเคผมว่าอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันทุกคนนี่ที่โล่งๆโอเคนี่ ชอบที่โล่งๆบ้างโอเคเอาที่นอนมา ที่นอนค้าแบบนี้ได้เลยโอเคถือว่าดีนะเนี่ย โอเค นอนได้ โอเค เดี๋ยวเราคราฟเป็น pickaxe มาก่อนนะครับอย่างแรกนะครับผมทุกคน ไม้ stick แล้วก็ไม้แปรรูปอีกสักหน่อย pickaxe มาโอเค แล้วก็เอา มีดมาสักหน่อยแล้วกันเอาไว้ป้องกันตัวนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคน ไปเดี๋ยวเรา ไม่เอาอะผมว่าขุดตรงนี้เลยกันเหมืองอะนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันมีแต่เหมืองลึกๆน่าจะหาเหมืองยากอยู่นะทุกคนน่าจะแบบหาเหมืองลงอะนะครับผม โอเคอุ้ยเจอถ่านพอดีเลยเนี่ยถือว่าดีถือว่าเปิดมาได้ดีอย่างเงี้ย ขุดถ่านไปก่อน โอ้เจอเยอะด้วย โอเคขุดไปนะครับผมทุกคน โอเค มาเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าทุกคนปึ๊บปึ๊บโอเค ไปขุดไปต่อครับผม ไม่มีอะไรมาก เราต้องหาหินเพื่อคว้าเอ้ยไม่ใช่คว้าดิเพื่อ craft ไอ้ pickaxe หินนะครับผมทุกคนแล้วก็ craft เตาเผานะครับผมทุกคนผมพูดติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคน พอดีผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม พอยังเนี่ยโอเคน่าจะพอนะผมว่า โอเค เดี๋ยวเรา craft เสร็จเดี๋ยวเราไปหาไอ้ตีโปเกมอนกันดีกว่านะครับผมทุกคนเผื่อจะเจอเหมืองตื้นๆแล้วก็ได้เหล็กมาด้วยนะครับผมเราจะได้เอามา craft โปเกบอลกันนะครับผมทุกคน เราจะ craft อะไรนะ เดี๋ยวผม craft อันนี้มาก่อน ไม้ stick ไม้ stick อยู่ไหน อยู่นี่ โอเค ไม้ stick โอเค เราจะ craft pickaxe หิน แล้วก็เตาเผา เตาเผาต้องลากเอง มันไม่ค่อยมีขึ้นให้เตาเผาไม่รู้เป็นไร หรือว่ามันมีวะ อ๋อมีนี่หว่า ผมก็นึกว่าไม่มี ผมก็ติด mod อันเก่า โอเค เฮ้ย ตัวอะไรนะไปยืนอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยทุกคน มันเลขเท่าไหร่วะ เลข9โอเค ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็เผาเนื้อเราไป ใช้ถ่าน 5 ก้อน เผาไป โอเค แล้วเราก็จะมา craft torch กันนะครับผมทุกคน torch อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ torch อยู่นี่ โอเค เราได้ torch มาแล้ว เราก็ปัก torch โอเค ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวเรานอนก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวมีซอมบี้มีอะไรเกิดเดี๋ยวยุ่งเอานะครับผม โอเค ประมาณนี้ นอนได้ยังเนี่ย นอนยังไม่ได้ โอเค เนื้อสุกแล้ว เดี๋ยวเรากินก่อน อ๋อ อะไรเนี่ย โอเค กินก่อน ตัวนี้เวลเท่าไหร่เนี่ย ขอสู้ก่อนได้ไหม เวล10มา ขอหน่อยแล้วกัน โอเค สู้เลยแล้วกัน มันมี skill อะไรบ้างวะเนี่ย damage 40เอา damage 40แล้วกัน โอเค ตีไปเลยนะครับผม ฟึบ โอเค ตีเข้าอยู่ทุกคน สู้ เราลองพิษดิ โจมตีไป ไอ้ฟอกโก ฮะ แต่ทำไมมันเขียนว่าเคโลมันอะไรเนี่ย มันใช่หรอ มันชื่อฟอกโกไม่ใช่หรอไอ้ตัวเนี้ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน แล้วไอ้ตัวนี้ไม่มี skill ตีเลยเหรอ ทำไมไม่ตีผมเลยอะเลือดผมยังไม่ลดเลยเลย เคตีไปฟอกโก ฟอกโกตีไปลูกพ่อ อุ้ย ตีแรงอยู่นะ ตีแรงอยู่นะ ถือว่าแรง ถือว่าแรง รอบนี้ จบเกมหรือไม่ โอเค ชนะแล้วทุกคน ฟอกโกะเรา อุ้ย ได้ไก่สุกมาด้วย ใช่ไหม โอ้โห ดิบอยู่ นึกว่าสุกแล้วปะโถเอ้ย โอเค เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเค เช้าแล้วนะครับผม เช้านี้เจอแมงมุมแล้วก็ตัวเลเวล9ขอบวกได้ไหม ไม่เอาอ่ะ ผมกลัวแมงมุมมันตีผมว่าคนดู เดี๋ยวผมหาตัวอะไรตีต่อแล้วกัน ตีต่อมันนะ เฮ้ย ตัวนี้มันโมโหเลยเฮ้ย มันเวลเยอะด้วยว่ะคนดู ผมไปก่อน ผมไปก่อน ผมว่าผมจะปรับตัวโมโหสักหน่อย เจอเวลเยอะเฉย อะไรครับเนี่ย ตามผมวะเนี่ย อุ้ย มันตามผมมาใหญ่เลยว่ะคนดู อุ้ย มันตามผมใหญ่เลย เฮ้ยคนดู ผมตีได้ป่าวะ ตีได้ปะ เออดาบดิโอ้โหเรียบร้อยผมตาย โอ้โห แล้วผมนอนมันไม่ save ผมมาเกิดอยู่ตรงจุดเกิดโอ้โหสุดยอดผมต้องเดินนี่ครับคนดู โอเคตัวอะไรวะเนี่ย เวล11ขอบวกหน่อยได้ไหม โอเค ได้อยู่ทุกคน มาเรามาสู้กันแล้วกันก่อนที่เราจะไปเอาของนะทุกคน เราไม่ต้องรีบนะครับผม โจมตีไปเจ้าฟอกโก โจมตีไปฟอกโก สวยฟอกโกลูกพ่อ โอ้มันตีแรงอยู่นะ โจมตีไปฟอกโก ใช้ท่าน้ำเจ้าไปโอเคชนะแล้วทุกคน ฟอกโกเรา level up ไหมเนี่ย level up แล้วเวล12แล้วทุกคนตอนนี้ฟอกโกเรา โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของเราก่อนนะครับผมตอนนี้เวลเท่าไหร่โอ้เวล16พักก่อนเลย นี่เวล9เวล9น่าจะไหวอยู่หรือเปล่าผมว่ามาขอบวกหน่อยแล้วกันเวล9โจมตีไปฟอกโก โจมตีไปเลย ฮะอย่าบอกนะผมตีไม่เข้า อย่าบอกนะ ผมตีไม่เข้าอ่ะคนดูผมไปก่อนแล้ว อะไรวะตัวไหนตัวไหนก็ตีเขาไม่เข้าเลยวะคนดูเรา ไปเก็บของเราดีกว่า เฮ้ยเจอไอ้นี่ Master Ball เก็บหน่อย ได้อะไรก็ไม่รู้ ยารักษาแผลโอเคเราได้ยารักษามารักษาไอ้ฟอกโกเราพอดีเลยทุกคน โอเคนี่ไงของเราเก็บของก่อนเก็บของก่อน โอเค เดี๋ยวพวกโปเกเด็กอะไรนี่เราเก็บไว้ข้างบนเลย ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับผม โอเคเก็บหมดแล้วใช่ไหม อ้าวลืม pickaxe อะไรเนี่ย โอเคน่าจะหมดแล้วแหละผมว่าอันนี้เวลเท่าไหร่ โอ้เวล12เลยเหรอ ไปครับผมไปบ้านเราดีกว่าแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนวะทีเนี้ย ชิบกายแล้วลืม save ไปได้เรา อ๋ออยู่ตรงนู่นอยู่ตรงนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคไปบ้านเรา ผมว่าเราต้องไปหาตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ใกล้ๆโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับผมทุกคนไปเดี๋ยวเราย้ายบ้านกันดีกว่าทุกคน เราต้องหาโปเกมอนเซ็นเตอร์กันให้เจอนะครับผมคลิปนี้ ผมมีเป้าหมายและคลิปนี้ โอเคขุด โอเคไปครับผมทุกคนเดินทางหาโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับผมทุกคนแล้วเราจะไปปักหลักฐานอยู่นั่นก่อนนะครับช่วงแรกๆแล้วเราค่อยไปหายังไงอะ หาสำรวจเดินทางกันนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ยน่ารักอย่างวะโอ้โหเวล13เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดูแป๊บมันมีไหมแถวเนี้ย โอ้ ไม่น่ามี ไม่น่ามีเลย แถวนี้ ไม่มีเลยวะเขาดู ไปเราต้องเดินต่อไปอะครับผมถ้ามันไม่มี นะครับ อุ้ยตัวอะไรวะกระทิงใหญ่ เฮ้ยทุกคนผมเจอนี่มัตเตอร์บอล ได้ยาแก้พิษมา เดี๋ยวนะจะเป็นยาแก้พิษโปเกมอนหรือเปล่า โอ้โหตรงนี้ อาหารเยอะเลยวะ ผมขอหาอาหารแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอฆ่าพวกแกะพวกอะไรต่างๆก่อนนะทุกคน นี่ไง ทั้งแกะทั้งวัวอะไรแถวเนี้ยขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ โจมตีที่ฟอกโก นี่ไก่นี่ ไก่นี่ ไก่นี่ โหมันวิ่งไวว่ะไก่อะ ฟอกโกแล้ววิ่งไม่ทันอะ อุ้ยมีม้านี้ด้วยทุกคน เดี๋ยวใจเย็นนะ เอ้ยเดี๋ยวผมเจออะไรเนี่ย ผมเจออะไรเนี่ยเดี๋ยว มีอะไรวะมีชุดเกราะทอง เดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อนแล้วกันทุกคนขอโดหน่อย ขออนุญาตโด ขออนุญาตโด ทุกคนตรงนี้เราสามารถไปนรกได้เลยนะ โอเคแต่เรายังไม่ไปแต่ตรงนี้ของเยอะจริงเนี่ย ไม่ใช่ของดิเขาเรียกว่าอะไรอะอาหารเนี่ยดูดิ ทั้งแกะอันนี้วัวใช่ไหมอันตรงนี้แกะวิ่งหนีกันไปหมดแล้วอันนี้หมูอีกดูดิ แหล่งอาหารจริงๆอะผมบอกเลยอันเนี้ย โจมตีไปลูกพ่อ จัดการตายยังเนี่ยโอเค อ้าวเนื้อ โอเคเดี๋ยวเราฆ่าวัวดีกว่าผมว่าวัวน่าจะกินอิ่มตัวอะไรวะเนี่ย จัดการลูกพ่อ จัดการจัดการจัดการ เอ้ยผมตีผิดตัวผมตีผิดตัวขอโทษ เฮ้ยมันจะตีผมวะเนี่ยน่ากลัวว่ะคนดู โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ฟอกโก้ผมไปไหนแล้ววะ เอาฟอกโก้ผมหายเฉยโอเคตีเองก็ได้วะ โอ้ผมไปวิ่งไล่แกะอยู่นู่นนะคนดูฟอกโก้กลับมา โอ้โหไปวิ่งฆ่าแกะอยู่นู่นนะผมก็ว่าอยู่หายไปไหนวะนึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว โอเค ไปครับผมทุกคนเดินทางต่อผมว่าเอาแค่นี้ก็พอแกะอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เวล8เองเหรอขอโจมตีหน่อยแล้วกันถ้าเวล8อะ มาเลย เวล8ชอบด้วยเวลน้อยๆนี่พี่ชอบ มาเลยหนู เวลน้อยๆพี่ชอบ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโจมตีพี่เยอะดิโอ้โหเดี๋ยวพี่ไม่รอดนี่โอ้โห จบเลยนะน้องอุ้ยโอ้โหเหลืออีก8เองทุกคนทำไม ไม่เสียชีวิตไปเลยวะ โอเคมาจบเกม เราชนะแล้วครับผมทุกคน เวล up ไหม เวล13แล้วครับผมตอนนี้ เวลเท่าไหร่เอ่ย เวล16ไป เดินทางต่อเดี๋ยวเปิดดูแผนที่หน่อย เจอยังเนี่ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ เหมือนจะยังไม่เจอเลยนะครับผมทุกคน ไม่มีจริงๆเหรอวะ เดี๋ยวเดินหาต่อทุกคน ไปครับผม ยาวๆยาวๆ โอ้โหทุกคนเราวิ่งเข้ามาเขตทะเลเอ้ยไม่ใช่ทะเลทรายดิ เขาเรียกว่าอะไรอะเขตหิมะแล้วอะยังไม่เจอเลยอะ ดูดิ นี่หิมะมันมีเปล่าวะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันก็โอ้โหหิมะไม่น่าสำรวจนะผมว่า มันต้องเดินขึ้นมาทางนี้อะ มันถึงหน้าไปอะกับหลังหันด่วนเลยอย่างเงี้ย กับหลังหัน ไปเดินตรงไปอุ้ยเจอโปเกบอลด้วย เดี๋ยวเก็บโปเกบอลกันปึ๊บ ได้ยาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันทุกคนผมว่านอนนี่แหละ โอเค นอนก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนคืนนะไม่ปลอดภัยนะครับผมทุกคน สัตว์อันตรายเยอะนะครับผมไป ทางไหนวะเนี่ยทางนี้โอเค ไปครับผม อุ้ยทุกคนเจอ Master Ball อีกอะ ได้ Super Ball ฮะ ทุกคน <laughs> ฮ่าคลิปนี้เราอาจจะได้โปเกมอนเหมือนทุกคน ผมได้ Master Ball มาหนึ่งอันว่ามันคือ Super Ball เออ ดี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  ใช่อีกไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาจับโปเกมอนให้ดูนะครับผมคลิปนี้อุ้ยเจอ Master Ball อีกแล้วโอเคเดี๋ยวเก็บก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะจับตัวอะไรดีทุกคน ได้อีกไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ โอเคไปครับผมหาโปเกมเอ้ยไม่ใช่หาโปเกมอนหาไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้โรงพยาบาลนะทุกคนไปด้วยนะครับผมแล้วก็หาจับโปเกมอนไปด้วยแต่มันจะเห็นอยู่ตรงนู้นใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่ เจอ Master Ball อีกแล้วคนดูเอ้าปูที่นอนเฉย ได้ยาอะไรก็ไม่รู้มา แล้วอันนี้ได้อะไรเอ่ย อ๋อได้อันเดิมได้ผลอันนี้สีฟ้าอันนี้อะ อันนี้ผมได้ไอ้ยาพีพีอะไรก็ไม่รู้ทิ้งนี่ไป โอเค ไปครับผมเดินทางต่ออุ้ย ทุกคน ผมอยากจับตัวนี้ว่ะ ไหวปะวะเฮ้ยไหวแหละเราธาตุน้ำใช่ปะใช่ดิเดี๋ยวผมฮิวเลือดให้มันก่อนทุกคน ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าจับตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันขี่ได้ด้วยไงจะได้ นี่ใช่ไหมล่ะทุกคนผมว่า มันฮิวยังไงวะฮิวแล้วใช่ไหมเนี่ย มันจะได้ขี่หาไอ้โปเกมอน center ได้ไงทุกคนใช่ไหมวะเขาเรียกอะที่มันเป็นโรงพยาบาลนั่นแหละนะครับผม ฟองอากาศไปเลย โจมตีไป โจมตีไปโจมตีไป โอเครถเยอะอยู่ทุกคนรถเยอะอยู่ถือว่าสู้ได้นะผมว่า โอเค โอ้โหมันตีแรงปะ เดี๋ยวผมรักษาได้ปะเนี่ย ผมรักษาได้ปะเนี่ย เปลี่ยนตัวจับ หนี โอ้ถ้าสู้อีกทีนึงผมว่าผมไม่รอด ผมจับได้ปะ อยู่ไหนวะ โอ้โหแล้วโปเกบอลไม่ได้อยู่ในมือผมอะคนดู แป๊บนึง ผมทำยังไงดี หนีก่อน มันต้องเอาโปเกบอลมาอยู่ในมือเราด้วย อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะผมทิ้งของก่อน ขออนุญาตทิ้งของแป๊บ โอเค รักษาก่อนนะครับผม เราต้องได้ดิคนดูใช่ไหม เราต้องไอ้จับได้ดิ แล้วกด R ผมจะปาโปเกบอลไปเลยปะเนี่ยโอเคสู้ก่อน เฮ้ย อย่างนี้สวย ฟองอากาศอีกสักที อย่าตายนะขอร้องโอเคโอเค อย่างนี้เลือดมันไม่รีได้อ้าว อะไรวะคนดูผมไม่เซียนจับโปเกมอนเลย โอ้ จบเลยทุกคนเสียยาฟรีด้วย โอ้โห แต่ได้เวลมาก็จริงทุกคนแต่ว่าผมอยากได้ตัวที่มันขี่ได้อะ จะได้ขี่หาไอ้โปเกมอนเซ็นเตอร์นะทุกคนไม่ใช่อะไรนะครับผม จบเลยผมอยากจะร้องไห้ทุกคน <laughs> เจอนี่ก็ เจอโปเกบอล โอ้ได้แต่ของเกลือ อะไรวะ เดี๋ยวเราหาตัวที่ขี่ได้แล้วกันทุกคนผมอยากจับตัวที่ขี่ได้แล้วเมื่อกี้ธาตุไฟมันแพ้ธาตุเราจับง่ายด้วย โอ้โหไปตีตายได้ จบเลยทุกคนอุ้ย ตัวนี้โอ้โหตัวน้อยอยู่ยังขี่ไม่ได้ เฮ้ยทุกคนเหมือนผมเจอมาสเตอร์บอล ใช่ไหมอะ ใช่ด้วยฟึบได้เลย เหมือนจะได้ยารักษาแผลนะครับผมทุกคน โอเค มันไม่มีตัวอะไรให้จับเลยเหรอ คลิปนี้ผมว่าผมจะจับสักตัวหนึ่งแล้วผมจะปิดคลิปอะแต่ว่าแบบ ขอตัวที่แบบขี่ได้อะทุกคนนะครับผม ผมว่าตัวที่ขี่ได้มันจะมีประโยชน์กับเรามากเพราะว่าถึงยารักษาแผลเราหมดนะครับผมแล้วก็มีตัวที่ขี่ได้สามารถขี่ไปหาโรงพยาบาลได้นะครับผม ตัวนี้ขี่ได้บอกว่าไม่น่าได้หรอกผมว่า พักก่อนเลยถ้าให้จับตัวนี้ ไม่มีเลยหรอ ถ้าไม่มีผมว่าจะข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวดูแถวนี้กัน ไม่มีเลยหรอโพนิต้าอยากได้โพนิต้า อุ้ยเจอ Master Ball สีไอ้ทอง อุ้ย ผมได้โปเกบอลอีกแล้วทุกคนถือว่าดีเลยแต่ผมอยากทิ้งอันนี้ว่ะ ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ก่อน โอเคแต่ผมเจอตรงนั้นอีกเดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นอีกสักหน่อย จะได้อะไรอุ้ยแต่กวางอันนี้มันโกรธนะเนี่ยกวางอันเนี้ย อุ้ยไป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 รีบไปรีบไปไอ้กวางมันโกรธเดี๋ยวมันทำร้ายเราทุกคน มีตัวอะไรน่าจับบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมเจอโปเกบอลใต้น้ำว่ะ ได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยได้โปเกบอลอีกโปเกบอลสีชมพู โอ้ผมมีโปเกบอลกี่ลูกวะเนี่ย1 2 3แล้วอ๋อ4ลูกโอเค ถือว่าดีอยู่ผมอยากหาไอ้ นี่ได้จังเลยเนี่ยหาตัวจับได้อะเอ้ยตัวไม่ตัวจับได้ตัวขี่ได้นะครับผมทุกคน เราจะได้อันนี้สักทีอ่ะเราจะได้หาเขาเรียกว่าไงอะโปเกมอน center นะครับผมทุกคนแล้วก็ ไปรักษากันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันจะมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาต่อ โอเคเช้าแล้วเฮ้ย ใช่ไหมอะ ใช่ไหมอะ เก็บที่นอนก่อนเหมือนจะใช่นะ เหมือนจะใช่นะ เหมือนจะ โอ้โห มันใช่เว้ยคนดู ใช่ไหมวะมันขี่ได้ป่าวะอันเนี้ย ใช่ไหมวะแต่เหมือนมันยังตัวน้อยอยู่เลยมันไม่เหมือนตัวที่แล้วหรือว่ามันตัวเท่ากันวะ ใช่ไหม ลองจับดูแล้วกันเผื่อมันจะวิวัฒนาการนะแต่ว่ามันน่าจะขี่ได้แล้วร่างเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเอาวางที่นอนไปแล้ว เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอันไหนมันมีโอกาสจับได้เยอะบ้าง อันนี้คูณ1อันสีทองละคูณ1อันนี้น่าจะมีโอกาสเยอะสุดโอเค มาขอบวกหน่อยบวกหน่อยดิ โอเค มา เราโจมตีไปก่อนแล้วกัน โอเคโจมตีไปเลยฟอกโก้ ขอให้ได้นะตัวนี้ไม่เอาพลาดแต่ว่าโปเกบอลเราเยอะนะทุกคนเราไม่ต้องแบบจำเป็นที่จะต้องตีมันให้เลือดเหลือน้อยก็ได้นะครับผมทุกคนตัวนี้นะ โอเคจับเลย จับเลย จับ เลข1จับ โอเค ได้ไหมได้ไหม ยังไง ตืด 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 เฮ้ย ผมได้แล้วโพนิตะ โพนิต้าไม่ใช่หรอ มันเลือกยังไงวะทุกคน มันเลือกยังไงอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาวิธีเลือกโปเกมอนก่อน มันเลือกยังไงวะ อ้าว ผมหาวิธีเลือกโปเกมอนไม่ได้ว่ะทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปถามน้องๆใน ดิสคอด ก่อนทุกคนแป๊บนึง ขออนุญาตแป๊บนะครับผมทุกคนผมไม่รู้จริงๆนะครับผม โอเคครับทุกคนเหมือนน้องๆใน ดิสคอด ก็จะไปโรงเรียนกันนะครับผมทุกคน ไม่มีใครตอบผมเลยนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะขี่ได้หรือไม่ได้นะครับผมทุกคน ก็ไปแล้วนะครับผมทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับได้อะไรวะเนี่ย ยารักษาโรคเฮ้ยนี่ไงโพลิต้าอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เวล16เท่ากัน โอเค เก็บหน่อย ปึ๊บได้แครอททองโอเคครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ